เบิกมาได้จักบาท
แปดร้อยครับ
เหลือเหลือกันจักบาท
ซื้อยาสูบยังแน่ก็เหลืออยู่เหลือซ้ำนี่ครับนี่อ้ายเหลือสามร้อยพอได้ใส่ครับห้าร้อยผมก็ใส่นี่แน่ซื้อยาสูบยาหยังแน่
กูให้ไปห้าร้อยไปใส่เบิดหลังเงิน
ห้าร้อยก็ไปใส่นี่ค่าเบียร์ก็เจ้าครับ
กูได้ข่าวว่ามึงเอาเงินไปแจกพวก
บ่บ่บ่มีครับ
ผู้สาวเป็นบ่
ไปแจกเห็นหยังละอ้ายผมยังหาเงินยากถ้าสิโบกรถได้รถส้นตาย
กูเห็น เอาได้เงินไปให้ผู้ยาผู้ยิ่งเลยมึง
ไอ้ใครนี่เบียร์ก็เจ้าผมเส้นเบียร์เขาตัวล่ะแต่บ่ใส่เป็นหนี้บ่ใส่เขาก็
เออ
ผิดกฎหมายแล้วเนาะผิดที่บ่อ้ายบ่ใส่หนี้ ผมบ่ผิดก็บ่ใส่แล้ว เส้นอย่างเดียวบ่ใส่ ไอ้ผมเอาอันข้าวเหนียวข้าวเจ้ากะหล่ำปีโอ้ครับครับโอ้บ่ไหวก็ได้ขนาดเออ
มึงต้องไหวกูหลายรอบแล้วกู เออ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ากะหล่ำปีแล้วก็ต้นไม้เรียกทรัพย์อยู่หันนะครับข้างหน้านั่น
อืม อืม
มันเป็นมันเป็นต้นไม้เรียกเงินเขาล้านเฮาโดยเฉพาะ ใครอยากได้นอมัน ไอ้ตุ่มเป้งมันก็ขออยู่บางหันเดี๋ยวบอกว่ามาให้ไอ้เจ้านี่ว่านี่ไม่เบิ่งง่ายไม่เบิ่งครับนี่ต้นต้นเรียกทรัพย์เฮานี่เขาล้านหาเงินท่องไหลมาเทมาครับไอ้ไอ้ร่ำรวย